บอกได้สุดยอดฟันธงบอกได้สุดยอดฟันธง
เข้าสู่ราศีมังกรราศีมังกรถือเป็นราศีแม่ธาตุดิน ดวงชะตาเนี่ยมันดีมากนะดีมากจนอาจารย์นึกไม่ถึงว่านี่มันเป็นราศีของพลเอกประยุทธ์เหรอนี่
ประยุทธ์
<laughs> ก็ท่านประยุทธ์เกิดราศีมังกรไงถูกต้องไหม
ครับครับ
เพราะเราเห็นว่ามังกรเนี่ยมันดวงดีมากนะ เพราะว่าหลังจากวันที่19เมษายนดาวพฤษฎีก็เป็นปทุมเกณฑ์ถูกต้องไหม
ครับ ถูกต้องครับ
นั้นคนเกิดราศีมังกรที่ไม่มีบ้านก็จะมีบ้านที่ไม่มีตำแหน่งก็จะมีตำแหน่งก็จะมีทางที่จะก้าวต่อไปแบบมั่นคงไม่ได้น่ากลัวสำหรับชาวราศีมังกร
ครับ
ราศีมังกรจะมีเกณฑ์ชีวิตที่จะมีความสุขความสำเร็จราศีมังกรเป็นราศีของคนตรงคนจริงคนโบราณคนอนุรักษ์นิยมคน conservative คนมุ่งมั่นจริงจังคนปากพูดไม่ค่อยเพราะแต่จริงใจนะไม่ยิงโจ้เพราะฉะนั้นเองเนี่ยจะเป็นเรื่องราวที่ได้เห็นในหลายสถานว่าจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยมันขึ้นอยู่กับบุญบาปที่ได้กระทำนะ
แต่จริงใจ ครับ
ราศีมังกรนะ ที่คุณจะดำเนินไปหรือราศีอื่นก็ต้องฟังนะ ว่าจากนี้เนี่ยเป็นเวลาของฟ้าเปิดให้คนราศีมังกรตั้งเป้าเป็นเลิศว่ารวยทำไมมังกรตั้งเป้าว่ารวย ดาวประจำตัวไปไหน
ดาวประจำตัวโคจรในเรือนการเงินครับ
อยู่กี่ปี
เป็นคู่มิตรใหญ่อยู่2 ปีครึ่ง
ราศีมังกรดาวประจำตัวโคจรเข้าสู่เรือนการเงินคือภพกดุมภะในทางโหราศาสตร์นับตั้งแต่วันที่1มีนาที่ผ่านมาไป2 ปีครึ่ง
ครับ ครับ
แล้วหลังจากวันที่17ตุลาคม ไปปีครึ่ง
ครับ
เอาง่ายๆไปจนถึงปลายปี 2567 ต้นปี68ราศีกุมเป็นเรือนอะไรของราศีมังกร
ครับ ราศีกุมเป็นเรือนการเงิน
เพราะฉะนั้นแปลว่าดาว ราหูที่โคจรเข้าสู่ราศีกุมมีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีแปลว่าดาวการเงินกำลังจะมีทิศทางเดินไปสู่ความมั่นคงในเรือนการเงินให้มั่นคงให้สำเร็จฆราวาสคิดได้ไหม
อืม ครับ
คิดได้เราเป็นปุถุชนเราอยู่ราศีมังกรเราคิดจะมีบ้านมีที่ดินมีรถมีทรัพย์สินมีความมั่นคงมีการลงทุนมีการเริ่มต้นคิดราศีมังกรคิดได้ตั้งแต่บัดนี้
ครับ ครับ
ราศีมังกรทั่วฟ้าเมืองไทยคิดได้เลยตั้งแต่บัดนี้ว่าจะก่อร่างสร้างตนเริ่มต้นในความมั่งคั่งในความมั่นคงในการแล้วยอมเหนื่อยสุดชีวิตสุดกำลังอิทธิบาทสี่มาใช้ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสามรรคมีองค์แปดมาใช้แล้วคราวนี้แหละคุณจะไปได้ เพราะนับได้ว่าหลังปี68คุณจะรวย มันไม่ไกลนี่อีก 2-3 ปีข้างหน้าถูกต้องไหม นี่คือหลักต้องรู้อันนี้ไว้ก่อน
ครับ
รู้ไว้ก่อนจะได้มีกำลังใจเพราะฉะนั้นราศีมังกรควรจะมีอะไรไว้บูชาเป็นขวัญกำลังใจ
เหรียญพระเสาร์ทรงพยัคฆ์ครับท่านอาจารย์
เหรียญพระเสาร์ทรงพยัคฆราชหรือทรงเสือ ที่ตั้งใจสร้างสุดชีวิตสุดกำลัง ในยุคสมัยหนึ่งยังไม่รู้เลยจะสร้างเหรียญเทพองค์อื่นได้ดีเท่านี้หรือเปล่าพระราหูคงจะได้นี่พระเสาร์
อืม สวยมาก
ออกแบบมาเป็นเนี่ยออกแบบเสร็จก็ไปหลอมรวมโลหะที่หล่อพระหล่อเทพมาหลายหลายยุคสมัยหลายปีเป็น10
เหมือน ครับ
15 ปีเอามาหลอมรวมกับชนวนมวลสารต่างๆเป็นโลหะสำริดเป็นนวะโลหะ แล้วก็สร้างขึ้นมาเป็นเหรียญเทพพระเสาทรงพยัคฆ์ งดงาม
งดงามมาก
นะครับด้านหลังเป็นโยงพิชัยสงคราม
โอ้โห
กลางเป็นรูปธงชัย ของท่านเจ้าประคุณสมเด็จธงชัย
อ่า
รูปดวงนี้เป็นดวงพิชัยสงครามที่ท่านพระคุณสมเด็จธงชัย ได้ทำพระยันต์อันศักดิ์สิทธิ์นี้ให้ King Power
อืม
เมื่อเขาเลสเตอร์นะนี่คือมีเคล็ดหมดเพราะนั้นเป็นมหามงคล เหรียญพระเสาทรงพยัคฆ์เนี่ยนะครับได้เสก อธิษฐานจิตโดยครูบาอาจารย์ที่เกิดวันเสาร์ทั้งหมดเช่นท่านพระคุณสมเด็จธงชัยเสกชนวนที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุเมืองเพชรบุรีนะแล้วก็ไปพระครูบาเจ้าเทืองนี่เกิดวันเสาร์หมดนะสมเด็จธงชัยเกิดวันเสาร์ครูบาเจ้าเทืองเกิดวันเสาร์
ครับ
แล้วก็ท่านเจ้าคุณพระราชรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูนก็เกิดวันเสาร์นะหลวงตาเยือนก็เกิดวันเสาร์รวมทั้งมวลองค์เดชเสก
ก็เกิดวันเสาร์อีก
นะ
หลวงตาสิริด้วย
หลวงตาสิริก็เสกวันเสาร์เกิดวันเสาร์ท่านอธิษฐานจิตมีความเป็นกำลังของเหรียญพระเสาร์ที่มีครูบาอาจารย์นะ
ครับ
ได้อธิษฐานจิตในชนวนมวลสารและเสกมาสารพัดในทุกทิศ เหรียญเนี่ยมีไว้ประจำบ้านประจำตัวในทุกราศีและราศีมังกรต้องมีเพราะเหรียญพระเสาร์ทรงพยัคฆ์เป็นเทพประจำตัวเทพประจำราศีของคนเกิดราศีมังกร
ครับ
ทีนี้จะเห็นได้ว่าในเดือนพฤษภาคม ดูดาว จะเห็นได้ว่าหนึ่งดาวพฤหัสบดีเข้าที่เป็นประทุมเกณฑ์ตามโครงกลอนที่ว่า
อันหนึ่งจันทร์เป็น11แท้แก่รักพฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยสุขสามดังนี้จักเจริญยิ่งยศนาแม้นชาติต่ำต้อยยกให้เสมอพง
แปลว่าคนราศีมังกรมันเข้าสู่เกณฑ์แล้ว เกณฑ์ที่จากนี้เป็น1 ปีคุณจะมีบ้านมียศเจริญยศเจริญศักดิ์เจริญตำแหน่ง นับตั้งแต่เมษาวันที่ 19เดือนพฤษภาคมจะเห็นได้ว่า
ครับ
มันก็เป็นจังหวะที่มีดาวพุธแผลมถอยหลังมาหาเรือนสหัชชะ จะมีโอกาสได้เจอมิตรเก่าที่มาช่วยเกื้อกูลกิจจะมีช่องทางให้ได้คิดให้ได้ทำอะไรในทางขยับขยาย นะแม้ว่าจะมีดาวศุกร์โคจรเป็นอริกับดวงชะตาก็ตามทีตั้งแต่วันที่4พฤษภาก็ไม่ต้องกลัวเพราะกรรมะเป็นอริก็ต้องแก้ไข
แก้ปัญหา
เดือนพฤษภาคมเป็นเดือนที่ต้องแก้ไขปัญหาในเรื่องการงานต้องยื้อยุดฉุดกระชากต้องต่อสู้ดิ้นรนหลายๆสถานต้องทำใจแต่โครงสร้างดวงอ่ะมันจะไปในทางดี
ครับ
สู้แล้วรวยสู้แล้วชนะสู้แล้วสำเร็จนะครับจึงได้เป็นมหามงคล นะครับในชาวราศีมังกรในเรื่องการเรียนเนี่ยการอ่านการเขียนการเรียนฉลุยแต่การงานต้องต่อสู้ดิ้นรนเหนื่อยยากลำบากในเดือนพฤษภาการเงิน
เหนื่อยหน่อยครับ
ดาวการเงินโคจรอยู่ในภพพันธุ
เป็นอัมพุจตุลเกณฑ์
และร่วมกับดาวพฤหัสบดีเป็นคู่ค้าขายจะมีการซื้อขายหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนมีเงินทองไหลมาเทมาตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมในเรื่องของความรักดูในความรักแล้วจะเห็นได้ว่าดาวอังคารยกมะเร็งดวงชะตานะเป็นอัมพุภุมโมเป็นคาดมีเกณฑ์ป่วยเจ็บนะ
ครับ เจ็บ
มีเกณฑ์มีปัญหาเรื่องความรักคนรักป่วยเจ็บหรือตนเองป่วยเจ็บเนี่ยต้องดูแลสุขภาพให้ดีต่อมาในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักเนี่ยต้องพักรักเอาไว้ก่อน จะมีปัญหา คนรักมีปัญหาให้ขัดแย้งหรือปันใจเธอปันใจเป็นไง
<laughs> เจ็บปวดเจ็บปวด
ทุกระทม รักตัวเองให้มากแล้วจะรู้แล้วจะเข้าใจถ้ารักตัวเองไม่เป็นอย่าไปรักใคร
ครับ
เรื่องของสุขภาพอุบัติเหตุดูจากดวงชะตาแล้วไม่มีปัญหาอะไรให้น่ากังวลเพราะดาวประจำตัวเนี่ยของชาวราศีมังกรอยู่ในเรือนคู่มิตรมีปัญหาอะไรก็มี หมอดีรักษา
ใช่ครับ
นะครับประเด็นสำคัญเลยในเดือนพฤษภาคมเนี่ย ควรมีเหรียญพระเสาร์ไว้ติดตัวตั้งแต่บัดนี้ นะราศีมังกรโดยทั่วหน้าทั่วฟ้าเมืองไทยทั่วโลก
บอกได้สุดยอดฟันธงบอกได้สุดยอดฟันธง